สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ฟุตบอลแชมป์กีฬา 7 สีแชมเปี้ยนคัพใน EP ที่ 2 ครับ หลังจาก EP แรกครับ เราได้ทำการแข่งขันนัดแรก ซึ่งเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนาะเราได้เข้ารอบแล้วครับ เราสามารถชนะโรงเรียนเทพศิรินทร์มาได้นะ เสมอกันในเวลาครับ0-0 แต่เราเนี่ยสามารถชนะเขาได้ในการดวลจุดโทษแหละครับทำให้หมอนทองวิทยาเข้าสู่รอบต่อไปในการเจอกับวิชูทิศแหละครับเขาชนะอัสสัมชัญศรีราชา3-0 เลยนะ ไม่ใช่งานง่ายสำหรับหมอนทองวิทยาแน่นอนแหละครับสำหรับรอบต่อไป ในส่วนอีกสายนึงครับก็จะมีอบจ.ชัยนาทนี่แหละที่สามารถชนะกีฬาเทศบาลนครสวรรค์ได้3-1 เข้าไปเจอกับสวนป่าเขาชะอางล่ะครับซึ่งสวนป่าเขาชะอางเขาชนะหัวหินวิทยามา1-0ล่ะครับคราวนี้แหละก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะ4ทีมสุดท้ายแล้วล่ะครับก็จะมีวิชูทิศหมอนทองวิทยาอบจ.ชัยนาทและสวนป่าเขาชะอางล่ะครับมาดูกันว่าใน EP เนี่ยเราจะจบแค่รอบรองชนะเลิศหรือว่าเราจะได้ไปสู่รอบชิงชนะเลิศล่ะครับเรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับในเรื่องชุดการแข่งขันครับสีค่อนข้างที่จะคล้ายกันเดี๋ยวเราให้วิชูทิศใส่เอี้ยมแล้วกันเนาะในส่วนทีมหมอนทองก็เป็นสีขาวเขียวล่ะครับมาดูในเรื่องแผนกันหน่อยมีใครไม่ฟิตกันบ้างครับถือว่าวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับทีมหมอนทองนะครับเพราะว่านักเตะตัวหลักค่อนข้างที่จะฟิตกันหมดเลยครับมีทั้งเจษฎาลังกายิ่งวรากรช่างเขียนดีเนี่ยโหวันนี้ฟิตเปี้ยเลยแล้วก็ณัฐวุฒิหอมกุ่นวันนี้ก็ฟิตพร้อมที่จะลงสู่สนามล่ะครับนัดที่ผ่านมาเนี่ยทีมเราไม่สามารถยิงได้ก็จริงครับแต่ว่าใครที่ดูรายละเอียดเกมใน EP ที่ 1 จะรู้ครับว่าทีมหมอนทองเนี่ยโอกาสเยอะจริงๆล่ะครับแต่เกมรับของเทพศิรินทร์เขาแข็งแกร่งจริงๆนะอันนั้นก็ต้องให้เครดิตเขาล่ะครับมาดูเกมนี้ครับในการเจอกับวิชูทิศเนี่ยโหไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนเหมือนกันครับเพราะว่าเขาก็ถล่มอัสสัมชัญศรีราชามาถึง3-0เลยนะมาครับเข้าสู่เกมการแข่งขันฟุตบอลแชมป์กีฬา7สีแชมเปี้ยนคัพระหว่างวิชูทิศและหมอนทองวิทยาในรอบรองชนะเลิศล่ะครับ Let's go ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามสุพัชลาไสยในรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลแชมป์กีฬา7สีแชมเปี้ยนคัพแล้วครับ วันนี้ต้องเจอกับ วิชูทิศล่ะครับสำหรับหมอนทองวิทยา ก็ไม่ใช่งานง่ายล่ะครับวันนี้ นัดแรกที่แข่งขันกันมาครับก็หมอนทองผ่านเทพศิรินทร์มาได้เนาะชนะจุดโทษได้ในส่วนวิชูทิศเนี่ยก็สามารถถล่มชนะอัสสัมชัญศรีราชาเข้ามาได้แล้วครับ ใครชนะ เข้ารอบชิง ใครแพ้ ก็ต้องไปเล่น ชิงที่3แล้วครับโอ้โหถือว่า เดิมพันสูงมากครับ วันนี้หมอนทองวิทยานักเตะค่อนข้างที่จะฟิตกันนะตัวหลักก็อยู่กันครบแล้วครับรวมถึง วิชูทิศนี่ก็น่าจะครบกันเหมือนกันครับ กองเชียร์ที่สุพัชลาไสยนี่มากัน เต็มความจุเลยนะถือว่าเป็นกระแสที่ ดีมากๆแหละครับสำหรับฟุตบอลกีฬา7สีครับ วันนี้3ประสานของหมอนทองก็ลงกันครบแล้วครับเจษฎาลังกาวรากรช่างเขียนดีณัฐวุฒิหอมกลุ่นครับ มาลุ้นกันว่าจะสามารถเบิกสกอร์กันได้หรือเปล่าล่ะครับสำหรับแมตช์ที่2ของหมอนทอง เกมเริ่มครับ ค่อยๆแกะมาครับสำหรับนักเตะของหมอนทองทำชิงเท้าต่อเท้าครับและจังหวะนี้เหมือนเห็นเพื่อนหลุดครับสำหรับวรากรและให้มาที่อัคนีครับอัคนีเหมือนจะเห็นด้านในที่เจษฎาลังกาจะหัวจังหวะนี้โดนบล็อกไว้ก่อนเลยครับ และเป็นโต้กลับของวิชุทิศ วิชุทิศโต้กลับมาก็เซตเกมแล้วก็ครอสขึ้นมา โอ้จังหวะนี้หม่งได้ด้วย ยังเป็นบอลของวิชุทิศออกมาทางฝั่งซ้ายครับ ยังไงครับจังหวะนี้ เปิดเข้ามาเหมือนจะมีพื้นที่พักหนึ่งจังหวะแล้วดึงกลับมา แซะได้แล้วครับเอ้ากรรมการเป่าจุดโทษให้กับวิชุทิศครับ โอ้ชี้ไปที่จุดโทษครับกัปตันทีมครับ โอ้บังนุชครับไปทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษพยายามจะโวยกรรมการแหละครับว่า มันไม่ได้หนักอะไรเลยนะจังหวะนี้ดูครับ โอ้โหโดนบอลชัดๆครับกรรมการโอ้โหเป่าจุดโทษให้กับวิชูทิศเฉยเลย โอ้โหเอาอีกแล้วครับณภัทรครับณภัทรดวลกับณวพลจังหวะนี้ยิงโอ้โห บินช้าไปนิดเดียวเท่านั้นแหละครับไปถูกทางครับ แต่ว่า ก็ไม่ทันแหละครับวิชูทิศได้ประตูขึ้นนำจากนวพลพันมีแหละครับโอ้โหนาทีที่10เท่านั้นครับ ได้ประตูขึ้นนำเร็วมากเลยครับโอ้โหแล้วเป็นจุดโทษที่ค่อนข้างที่จะกังขามากเลยนะ เพราะว่าบางนุชเขาก็สกัดที่บอลแหละครับเนี่ย บอลชัดๆเลยโอ้โหกรรมการเป่าจุดโทษให้เฉยแล้วมาดูจังหวะ จุดโทษจังหวะนี้ครับไปถูกทางนะแต่ช้าไปนิดเดียวโอ้โหเขาก็ยิงดีด้วยล่ะครับ โอ้พลาดท่าโดนนำก่อนแล้วครับสำหรับ หมอนทองวิทยาครับงานงอกเลยครับโอ้ยิงดีจริงๆครับโอ้โหยิงแทบจะหน้าต่างเลยนะ มาครับถือว่ายังพอมีเวลาให้กับอาจารย์สกลและเด็กๆแก้เกมกันล่ะครับหลังจากนี้ ยังได้ทุ่มอยู่สำหรับ หมอนทองทุ่มมาที่ เศรษฐวุฒิบังได้ครับจังหวะนี้ตัดเข้าในสวยครับและฝากมาให้ช่องนี้สวยๆเลยครับโอ้โหหลุดครับวรากรช่างเห็นดีวรากรโยกแล้วโอ้โหมีตัวมาซ้อนได้เคลียร์ออกมา ตรงนี้ยังเป็นการครอบครองบอลของวิชุทิศแหละครับ โอ้โหเตะล้มลงไปกรรมการเป่าฟาวล์ให้แล้วครับ จังหวะนี้เป็นฟรีคิกของวิชุทิศแหละครับ เปิดขึ้นมายังไงครับพักได้ด้วยกัปตันทีมของวิชุทิศล้มลงไปอีกแล้วแต่ก็ไม่เป่า แต่ยังจังหวะนี้ยังตัดเกมได้เอาตัดคืนเหมือนกันครับสำหรับหมอนทองบอลมาที่เจษฎาลังกาหลุดเฉยเลยครับโอ้โหหลังลอยครับวิชุทิศหลังลอยเจษฎาลังกาจี้มาแล้วเจษฎาลังกามีพื้นที่มีเวลายิงเรียบร้อยครับ 1-1 ครับสำหรับหมอนทองโอ้โหสะใจเลยครับสำหรับเจษฎาลังกา เบอร์ 7 ของหมอนทองเลยครับ ตีเสมอจนได้ครับโอ้โหหลังวิชูทิศครับ ลอยแทบจะไปยืนครึ่งสนามแล้วครับโอ้โหดูภาพช้าจะเห็นเลยครับเนี่ยครับ ไม่มีใครเลยครับ ดันสูงมากทำให้เจษฎาลังกามีพื้นที่มีเวลาที่จะ จี้ไปเลือกยิงได้เลยครับเลือกที่จะยิงเสาแรกแหละครับ โอ้แล้วการจ่ายจังหวะนี้ก็ถือว่าจ่ายได้ดีมากครับ โอ้โหพลาดครับวิชูทิศหลังลอยแล้วครับ จีมามองแล้วก็มีเวลาเลยครับยิงเสียบเสาเข้าไปเลยครับสำหรับเจษฎาลังกาครับโอ้โหดีใจแล้วครับได้ประตูตีเสมอแล้วครับสำหรับหมอนทอง มาครับโอ้โหถือว่ามาเริ่มกันใหม่ครับ 1-1 แล้วชมเกมกันต่อเลยครับ นฤเทพ จ่ายติดครับและเป็นวรากรครับวรากรโดนลุม2คนเรียกฟาวได้ครับ เจ้าเตวรากรครับดาวเด่น7สีปีนี้แหละครับจังหวะนี้โอ้โหแตะลอดขาแหละครับโดนขวางกรรมการเป่าฟาวให้ ออกมาทางวรากรครับรออยู่แล้วโยครับวรากรครับ ตัวทำเกมครับโยกหนีได้สวยครับและจะตัดเข้าในโดนขวางยังมีจตุพรพัฒน์ให้ช่องนี้สวยๆครับโอ้โหด้านในมี2คนวรากร มองแล้วเจษฎาลังกาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหรออยู่แล้วครับ เต็มหัวเลยก็ได้ประตูขึ้นนำ2-1ของหมอนทองวิทยาโดยเจษฎาลังกาล่ะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็น ศูนย์หน้าที่มีความสูงที่ดีเหมือนกันแหละครับทำให้เล่นลูกกลางอากาศพักบอลหรือว่าการโหม่งทำประตูได้ดีแหละครับ โอ้โหเนี่ยครับวรากรตัวทำเกมจริงๆครับ จังหวะแรกโดนดักไปได้นะแต่จังหวะที่2เนี่ยยังเพื่อนแทงมาให้สวยแล้วยกมาโหม่งเต็มๆเลยครับ โอ้โหเอาไม่อยู่ครับสำหรับวิชูทิศ หลังจากโดนตีเสมอ ก็โดนหมอนทองนวดเรื่อยๆจนเสียประตูนี้แหละครับ หม่งเต็มๆหัวเลยครับเจษฎาลังกาครับ2ประตูเลยนะวันนี้โอ้ฟอร์มเดือดจริงๆมาลุยกันต่อครับเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้ว เศรษฐวิทย์ครับ และเปิดคอร์สเข้ามาหม่งทิ้งมาได้มีวรากรครับเบิร์นให้เพื่อนจตุพรพัฒน์แล้วมีเหมือนยกมือขออยู่ครับสำหรับเจษฎาลังกาจังหวะนี้นิดเดียวครับ โดนมงดักนิดเดียวเท่านั้นมีโอกาสหลุดสูงมากแต่จังหวะนี้ก็เหมือนจะดักได้ครับและยังไงครับรอเพื่อนเติมโอ้โหไม่ทันแล้วจังหวะนี้จ่ายไม่ดี ทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครึ่งแรก ขวางได้ครับจังหวะนี้ก็เป่าจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ที่หมอนทองวิทยานำวิชุทิศ2-1เลยครับได้2ประตูจากเจษฎาลังกาครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อเกมนี้จะจบอย่างไรครับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ สุทธิพงษ์มงดักได้ ยังไงครับเป็นบอลของวิชูทิศโอ้โหแทงทะลุช่องสวยเลยครับ และยังไงกิตภาสจังหวะนี้ต้อง เคลียร์ออกหลังไปแล้วครับเสียเตะมุม ของวิชูทิศครับจะเล่นสูตรไหน ดึงตัวประกบออกมา หลอกหรือเปล่านวพลอยู่ที่บอล เปิดแล้วครับมงดักได้และเคลียร์ออกมา จังหวะนี้เหมือนจะยังไม่ขาดวรากรเคลียร์ออกไปเลยครับและมีคนเดียวพักรออยู่แล้วล่ะครับโอ้โหเจษฎาลังกาวันนี้ทีเด็ดจริงๆพักได้สวยแล้วจี้ไปแล้วครับคนเดียวเจษฎาลังกาคนเดียวยังไงขอดีดจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วครับแฮตทริกเลยครับ โอ้โหวันนี้ทีเด็ดจริงๆครับ เจษฎาลังกาครับโอ้โหตัวทีเด็ดของหมอนทองจริงๆครับและวันนี้วิชูทิศเขาแพ้ในเรื่องการ จัดกองหลังดันสูงเลยครับ2ประตูที่เสียไปนี่เพราะกองหลังดันสูงชัดๆเลยครับแต่ก็ต้องชมเจษฎาลังกานะ ที่ยืนค้ำหน้าได้ดีมากๆเลยครับทำให้หลุดแล้วโอ้โหตามไม่ทันกันเลยครับ มีพื้นที่มีเวลาอีกหนึ่งครั้งครับแล้วดีดไปที่เสา2ชนเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหถือว่าเฉียบคมครับแฮตทริกเลยครับสำหรับเจษฎาลังกาวันนี้ฟอร์มเดือดจัดเลยครับ โอ้ถือว่าเป็นสกอร์ที่รอคอยนะครับ มาชมเกมกันต่อครับมาดูกันว่าหลังจากนี้วิชูทิศจะแก้เกมอย่างไร เลือกที่จะคอสมาจังหวะนี้ เอาได้อยู่แล้วครับเปิดเข้ามามงดักไม่ดีเคลียร์โอ้ผัวพันอยู่หน้าประตูครับต้องเคลียร์ออกมาให้ได้ครับ และ เอาณัฐวุฒิหอมกุ่นไปแย่งมาได้ครับแล้วยังไงเหมือนเพื่อนรอครับวรากรดวลกับยังไงเขาโหยขวางได้สวยเลยครับสำหรับกองหลังของวิชูทิศและเคลียร์ออกมา ยกมาจังหวะนี้สุทธิพงษ์มงคืนผู้รักษาประตูได้สวยแล้วครับ โอ้กระชากหนีได้สวยแล้วตัดมาที่ในกรอบเขตโทษเคลียร์ไม่ขาดแล้วยิงโอ้โหปัดได้ครับผู้รักษาประตูของหมอนทองนภัสล่ะครับ เกือบได้สกอร์ครับสำหรับวิชูทิศครับ กระชากมาจังหวะนี้ตัดเข้าในแล้วเคลียร์ไม่ดีครับโดนจิ้มโอ้โหถือว่าปฏิกิริยาเร็วมากครับผู้รักษาประตูของหมอนทอง เปิดขึ้นมาแล้วเคลียร์ยังไง ไม่พ้นอ๋อหล่นออกหลังไปครับ ก็ยังเป็นเตะมุมอีกหนึ่งครั้งของวิชูทิศครับ เปิดขึ้นมาโอ้โหจังหวะนี้มีสะดุดเคลียร์ออกมาได้ ฝากมาที่จตุพรพัฒน์ด้านหน้ามี2คนครับเจษฎาลังกาไขว้มาที่ณัฐวุฒิหอมกุ่นไม่ถึงแล้วครับ เจ้านี้มงดักได้โอ้โหเจษฎาลังกา วันนี้ เด่นจริงๆครับ ก็ยังเป็นบอลของหมอนทองครับ เอกสิทธิ์ มีณัฐวุฒิหอมกุลแล้วครับรออยู่ฝั่งขวาเจ้านี้ เป็นบอลของวิชูทิศ ณัฐพล โดนขวาง ยกขึ้นมา มงตั้งมาไม่ผ่านสุทธิพงศ์ครับกัปตันทีม เจษฎาลังกาให้มาที่อัคนีแทงมาที่วรากรนะมีพื้นที่มีเวลาครับจี้ โดนขวางไม่ได้ เป็นบอลของวิชูทิศ ฝากมา และจะยกมาจังหวะนี้นภัสออกมาเล่นได้ ยังเป็นบอลของวิชูทิศครับขอบอลอย่างต่อเนื่องเลยครับ โอ้โหแล้วมาแล้วครับเท้าต่อเท้าถึงด้วยแล้วกดด้วยซ้ายตรงนี้ปัดอีกแล้วล่ะครับนภัสโอ้โห ช่วยเยอะครับวันนี้ โอ้โหเหนียวจริงๆครับจังหวะเซฟจะ2ครั้งเลยนะครับ super save เนี่ย โอ้เป็นการขึ้นเกมของวิชูทิศที่น่ากลัวมากครับกดด้วยซ้ายโอ้โหปัดเบอร์เดียวออกไปได้ครับ แต่ก็ยังได้ลุ้นอย่างต่อเนื่องครับเป็นเตะมุมของวิชูทิศและผู้รักษาประตูขึ้นมาหม่งด้วยนะครับ โอ้โหเขาก็เดิมพันแหละครับจังหวะนี้ยังไงเราเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ออกมายังไงครับเขาไม่มีผู้รักษาประตูแล้วนะครับต้องขวางบอลให้ได้ ก็ยังเป็นบอลของวิชูทิศผู้รักษาประตูยังไม่กลับครับ ยังไงวนอยู่แล้วเปิดมา มงเคลียร์มาได้เอาบอลออกมาแล้วเจษฎาลังกาโอ้โหไม่ทันแหละครับกรรมการเป่าจบเกมทำให้หมอนทองวิทยาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วครับโดยแฮตทริกของเจษฎาลังกาแหละครับชนะวิชูทิศไปได้3-1ครับโอกาสการยิงของวิชูทิศมากกว่าหมอนทองวิทยาด้วยนะครับยิง4เข้ากรอบ4เป็น1ประตูในขณะที่หมอนทองเนี่ยโอกาสยิง3ครั้งเท่านั้นเข้ากรอบ3ครั้งและเป็น3ประตูแล้วครับโอ้โหบ่งบอกได้เลยว่าใช้โอกาสไม่เปลืองเลยครับและ Man of the Match วันนี้แน่นอนครับเจษฎาลังกาแหละครับแฮตทริกครับทีเด็ดจริงๆนะคะแนนเต็ม10เลยไปลุยกันต่อไปลุ้นกันว่าเราจะเจอใครโอ้โหนี่แหละครับรอบรองชนะเลิศครับอีกหนึ่งคู่ครับอบจ.ชัยนาทครับสามารถชนะสวนป่าเขาชะอางไปได้3-2ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับทำให้รอบชิงชนะเลิศจะเป็นหมอนทองวิทยาเจอกับอบจ.ชัยนาทเหมือนความจริงที่ผ่านมาแหละครับโอ้โหคู่นี้ได้มาล้างตากันจนได้นะแล้วมาลุ้นกันแหละครับว่าคู่เนี่ยจะจบอย่างไรครับหมอนทองวิทยาจะสามารถสางแค้นอบจ.ชัยนาทได้หรือไม่ในคอนเทนต์ของเรานะโอ้โหก็เนี่ยแหละครับเป็นคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันนะก็ได้กลับมาเจอกันในรอบชิงในคอนเทนต์ของเราจนได้แหละครับนี่แหละครับรอบชิงชนะเลิศเป็นหมอนทองวิทยาเจอกับอบจ.ชัยนาทนะในส่วนอันดับ3ก็จะเป็นวิชูทิศนี่แหละก็เจอกับสวนป่าเขาชะอาเลยครับโอ้ถือว่ามันเหมือนกันนะครับคอนเทนต์นี้ นัดแรกเนี่ยเรายื้อไปถึงจุดโทษเลยนะกับเทพศิรินทร์แต่นัดที่2เนี่ยชนะวิชูทิศได้อย่างแบบถือว่าโชว์ฟอร์มได้เด็ดจริงๆโดยเฉพาะกองหน้าอย่างเจษฎาลังกานะมาดูกันเกมกับอบจ.ชัยนาทในรอบชิงจะเป็นอย่างไรล่ะครับสำหรับ EP ที่ 2 แอดขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใน EP สุดท้าย EP ที่ 3 ในรอบชิงชนะเลิศกับอบจ.ชัยนาทครับก่อนจากครับไม่ขออะไรมากจริงๆครับก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ให้กับคลิปนี้เนาะแล้วก็ฝากกด Subscribe กับช่องเล็กๆช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปด้วยล่ะครับเดี๋ยว EP หน้าเจอกันครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างหมอนทองวิทยาและอบจ.ชัยนาทล่ะครับสวัสดีครับ